ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อเข้ารับการคัดเลือกคนดีศรีจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผู้เข้ารับการคัดเลือก นายบุญญฤทธิ์ ไก่งาม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพะเยาพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดพะเยา ตลอดชีวิตการเป็นนักเรียน กระผมได้ยึดมั่นในหลักคุณธรรม 5 ประการในการดำเนินชีวิตคือ ความพอเพียง ความมีวินัย ความสุจริต ความมีจิตอาสา และความกตัญญู กระผมเชื่อว่าการทำความดีไม่จำเป็นต้องรอให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ หรือมีตำแหน่งใหญ่โตใด ๆ เราก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ ขอเพียงแค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจจริง คติพจน์ที่ผมยึดมั่นในหลักการดำเนินชีวิตและการทำงานอยู่เสมอคือ เราดำรงชีวิตด้วยสิ่งที่หามาได้ แต่เราสร้างชีวิตให้มีคุณค่าด้วยสิ่งที่เราให้ออกไป กระผมมีโอกาสขับเคลื่อนกิจกรรมและโครงการจิตอาสาหลายด้าน ทั้งในโรงเรียน ชุมชน และระดับจังหวัด เช่น คณะกรรมการวุฒิสภานักเรียนโรงเรียนพะเยาพิทยาคม เลขานุการศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนภาคที่ 5 ยุวชนประชาธิปไตยจังหวัดพะเยารุ่นที่ 20 รองประธานด้านศาสนาและพระมหากษัตริย์ ศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนพะเยาพิทยาคม ที่ปรึกษาโครงการชุมชนคนปลอดกัน โครงการเยาวชนสร้างสุข โครงการสุขภาวะทางเพศที่ดี เป็นผู้รับผิดชอบโครงการสิทธิของหนูรู้ไว้ใช้เป็น โครงการยูทเทเลอร์ หัวข้อพะเยากับวัฒนธรรมที่เลือนหายไป โครงการสถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาสูบ โครงการข้าวภูมิปัญญาแห่งล้านนา ภายใต้โครงการเยาวชนพลเมืองดี หัวหน้างานสารวัตรนักเรียนโรงเรียนพะเยาพิทยาคม และประธานแกนนำสารวัตรนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา อีกทั้งยังได้พัฒนาโมเดล SIT PPK เพื่อส่งเสริมระเบียบวินัยของนักเรียนภายในโรงเรียน จากความตั้งใจและการลงมือทำจริงของกระผม ทำให้กระผมได้รับรางวัลหลายรายการ เช่น เยาวชนดีเด่นจังหวัดพะเยา ด้านการพัฒนาสังคม เด็กดีเด่นจังหวัดพะเยา ประเภทคุณธรรมจริยธรรม เกียรติบัตรเหรียญทองการแข่งขันสภานักเรียนงานศิลปหัตถกรรม เป็นต้น แต่สิ่งที่กระผมภูมิใจมากที่สุดไม่ใช่โล่หรือเกียรติบัตร แต่คือการได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และชาวบ้านในชุมชนที่ได้รับประโยชน์จากการทำของกระผมครับ สุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสได้นำเสนอ และหวังว่าเรื่องราวเล็กๆ ของกระผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนกล้าทำความดีเพื่อสร้างสังคมที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ดาเราเหล่าพะเยาพิทยาคม ต่างชื่นชมร่วมรักสมัครสมาน หวังดำรงคงเกียรติยศยืนนาน วิทยาการเรากระเดื่องเลื่องลือไกล